คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า เค เอ Fish Hunter นะครับผมจากค่าย เค เอ Gaming นะ ก็วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เรามี point กันอยู่ที่ สองพัน point เนาะมาก็เดี๋ยวนี้เป็นไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า มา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  มาวานตัวแรกวานตัวแรก มาไหมเอาวานทองแทนก็ได้ มามามาป่ะ โหดูทรงยากว่ะทุกคนสองตัวนี้ เฮียไม่ได้เลยเนี่ยหายไปหมื่นหนึ่งแล้วเนี่ยเอ้ยหายไปพันหนึ่งแล้วเนี่ยหมื่นหนึ่งอะไรอ่ะไอ้ที่หากูกูเติมถึงหมื่นที่ไหนอ่ะ ถ้ามีตังค์ถึงหมื่นไม่มาเล่นหรอกนะเอาจริง โอ้โหเฮียไม่เข้าเลย เกินอุ้ยสองพันมาครับผมโอเคจากวานทองครับไปสวยอยู่สวยอยู่ได้พอยคืนกลับมาแล้วนะ แต่อย่างนี้ต้องยิงต่อกำไรให้ได้ครับผม มามามาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยอุ้ยอุ้ยปัดอุ้ยฉลามน้อยฉลามตัวน้อยฉลามทองตัวน้อย มามามาสี่ร้อยครับผมเฮีย ตัวน้อยแต่ให้ไม่น้อยนะแบบเนี้ยเอาว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมจะได้ระเบิดเหมือนกันนะแต่ว่าระเบิดน่าจะยากนะครับ เอามีคนยิงติดไปครับผมโอเคตอนนี้ผมได้มาสองร้อยนะมาวานดำผมเอาเลย มานี่มานี่มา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 ผมเพิ่มมาผมเพิ่ม โอ้โหน่าจะยากว่ะโอเคยิงตัวอื่นก่อนแล้วกันนะครับ ไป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 ปักเป้าปักเป้าร้อยห้าสิบโอ้โหน้อยมากอ่ะ โอ้ยดีเอ้าเปลี่ยนห้องอีกโอเคก็อ่ะ น่าจะเข้าห้องพิเศษนะครับผมก็อ่ะเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนคือผมไม่ยิงห้องพิเศษนะครับเพราะนั้นผมขอปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคไปลุยกันต่อเลยครับ มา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  โอเคมาตัวหนึ่งตีมาอีกตัวหนึ่งอีกตัวได้ปะงั้นอ่ะโอ้โหน่าจะยากว่ะตัวหนึ่ง นี่ปักเป้าทองก็ไม่เข้าให้นะครับไปไม่เป็นไรไปต่อแล้วผม ยังไงปราบปีศาจมาอีกแล้วมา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 เอ้าเดี๋ยวผมเล่นคนเดียวแล้วเนี่ย อ่าโอเคก็ดีครับผมไม่มีใครแย่นะแต่จะแย่หน่อยตรงที่ถ้าผมต้องมายิงคนเดียวนะผมไม่มีใครคอยช่วยตัดเนาะ ไปไปดีกว่าครับผมทั้งนั้นอ่ะ ระเบิดระเบิดระเบิดน้ำแข็งป่ะเนี้ยนั่นไงระเบิดน้ำแข็งครับผมมา โอเคปราบปีศาจปราบปีศาจ โอเคมาผมร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเองเหรอปกติมันได้สองร้อยนี่ตัวนี้ เออแปลกๆว่ะอุ้ยมาแปดร้อยครับผมโอเคสวย มาไอ้ฉลามจิ๋วมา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  มาครับผมสี่ร้อยโอเค โอ้ได้เกมนี้อะไรเนี่ยคือยิ่งยิ่งตัวเล็กยิ่งได้ปะเนี่ยแปลกๆนะคือตัวใหญ่ๆมันต้องเป็นตัวใหญ่ๆดิวะทุกคนแต่กลายว่าพอเป็นตัวเล็กๆเนี่ยเสือกยิงดีดีกว่าตัวใหญ่ๆอีกอะเออแปลกดีเหมือนกันนะครับ โอเคผมถามเอาวานดำก่อนเลยวานดำมาวานดำมา โอ้ยากว่ะทุกคน โอเคงั้นเอาวานทองแทนได้ไหมโอ้วานทองกูจะยิงวานทองกูยิงไม่ได้โอเค จะตัดไหนนั่นไหนอะตัดสีให้สุดเลยผมวานดำมาไหมมาไหมมาไหมโอ้ไม่ได้ครับผม แม่งเอ้ยโอเคไม่เป็นไรครับ เราก็จะหมดอยู่เนี่ยเหลือเก้าร้อยเอง ไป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  นี่ไงแปดร้อยมาสวยโอเคกลับมาสองพันได้นะผมว่าน่าจะบวกยากว่ะวันนี้เอาไงดีวะวันนี้เราเอาแค่เท่าทุนก่อนดีกว่าไหมวันนี้ถือว่ามารีวิวเกมก็ถือว่าก็ยังถือว่าโอเคนะครับถ้าเกิดเราแค่มารีวิวในวันนี้นะอืมอ่าอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย ผมว่าน่าจะพอหาโอกาสบวกได้อยู่นะเอาจริงๆมันคงไม่ถึงการหมดโอกาสหรอกนะครับผม โอเคไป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  โอเคร้อยแปดสิบครับผม วันจิ๋ววันจิ๋วขอหน่อยเออหนึ่งพันมาผมโอเคตอนนี้ก็บวกมาที่สามพันสี่ร้อยแล้วนะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวผมน่าจะจบที่ประมาณสามพันนี่แหละทุกคนไม่น่าเล่นต่อแล้วนะทุกคน คือส่วนตัวผมตอนนี้คือผมโอเคกับ point ที่ผมมีในตอนนี้แล้วนะเนี่ยเนี่ยผมสามารถจบคลิปได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย โอเคแต่ขออีกสักหน่อยนึงเดี๋ยวลองปัดเศษหน่อยครับผมโอเคอีกสามนัดเอ้ยได้อยู่โอเค กลับมาขนาดนี้นะครับผมโอ้โหแม่งเรียบร้อยเลยกูเผลอจนได้ไง ยิงกลับมาได้ไหมสามพันโอเคกลับมาสามพันได้โอเคก็จบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะทุกคนคลิปนี้ก็จบที่ สามพัน point นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถือว่าอ่ะโอเคอยู่เลยกันนะทุกคนในคลิปนี้นะครับเพียงวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย